จ้า ย่างไปเลยเลยเลยเนาะยังมีท่านได้วิทย์ด่านอยู่พี่น้องกว่ามาสูงนี้กะ วิทย์ต้นดอกอันนั้นแล้ว กกดอกตองตีบเนาะอันที่ว่าอัน กับป่นกับแจวใดนะพี่น้องบัดนี้ก็มาเป็นด่าน กว้างสุดลูกหูลูกตา ย่างพาแดดมาก็มาพัก เศร้าอยู่ในหมในเงาต้นไม้ต้นนี้เนาะพี่น้อง เคยมา หาซ้อนหาไปเลย ตั้งเก่า ซ้อนได้แล้วก็มาจากหนองสาดเนาะก็มาพัก ล้างตนล้างโตอยู่ใส่ห้องนี้ ใส่ห้องน้ำเพิ่นเรียกว่าน้องโบขี้แบ้อันนี้นะ พอดีมาสะมาล้างอยู่นี่ยางเลาะลงมาก็ดี จื่อได้แล้วแบบนี้นะ นี่นะมาถ่ายภาพ หมู่เบิ่งทิวทัศน์ เป็นด่านกว้างสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง เอาธรรมศาสตร์มาเฮอหมู่โพกเบิ่งเนาะ ผู้ลูกนั้นก็ไกลไกล ก็คอยเห็นเนาะพี่น้องสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศด่านอันนี้นะเป็นด่านกว้างกว้างพี่น้อง ว่าแม่แผล พักแผลเศร้า เวฟเวเศร้า อยู่ในโหมในเงานี่พี่น้องก็ถ่ายภาพ ถ้าเดินไปมันจะหลายเนาะพี่น้อง ด่านนะขึ้นกว้างขึ้นสวยหลีเด้พี่น้อง มันเป็นด่านกว้างกว้างนะ เป็นบ้านอยู่ลุบเขาพี่น้อง บ้านยายนะเป็นบ้านอยู่ลุบเขา ภูเขาล้อมรอบบ้าน ทางออกก็ได้ทางเดียว เอามาแล้วก็กลับคืน ผ่านไปทางอื่นไม่ได้ จ้าประมาณนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ